ใครอยากดูเอาไหม
เอ้ามีใครไม่อยากดูมั่งเนี่ยถ้าอยากดูมุกเต้นเมลอนขอเสียงหน่อยครับ
พี่มาล่อน พี่มาล่อนให้หนูดูก่อนพี่
ให้พี่ก่อนใช่ไหม
พี่กับเข้มล่อนให้ดูก่อนพี่
เอา พี่ก่อนแล้วมุกตาม
เอาทำไมเราก่อนล่ะ ไป เอาสิเร็วน้องมุกดาพี่ปล่อยขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องฮุกแล้วคนแรกก็ร่อนเลย ไอ้ยังไม่ฮุกไปเข้มร่อนก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ
เอา
ไปไปไป
อีเมลอนเมลอน
ไปไป พอแล้วพอแล้ว คนสวยเขาก็เขินบ้างอะไรบ้าง เออ คนสวยเขาเต้นแล้ว อ่ะตาเราแล้วตาเราแล้ว ตาเราแล้ว
เอาจริงเหรอ
เอาไปไป เอวเอวเอวอุ้ยมันเบาไปมากเนาะมันเบาไปไหมอะ เอ้ย อ่ะไปไป อ่ะอ่ะ ไหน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 แล้วจัดคู่เลย เออ พอเถอะให้เขาคีบเหลือความแบบสวยของเขานิดนึงความหล่อของเขานิดนึงมาสัมภาษณ์กันดีกว่า
ครับผม
นะคะ